สวัสดีครับ อยู่กับนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละ 3 ครับ โอ้ เปลี่ยนคันใหม่แล้วครับ ซันนี่อีกคันหนึ่ง ก็ย้ายไปโรงโม่อื่น เอา คันนี้มาทำอะไรอย่างนี้อะ ทำไมไม่พูดไม่กล่าวเลย มาถึงก็จะจ้องจ้องชิงอย่างเดียว ทำไมมาแทรกอย่างเงี้ย มาบอกกันแน่ว่าขอเติม ขอเติม อันนี้ไม่พูดอะไรเลย หยุดรถเฉยๆ ก็ดูแทรกแบบไม่ให้เราไปอ่ะ ไม่พูดไม่บอกไม่กล่าว เหนื่อย เหนื่อยกับคนพันนี้มากเลยครับ ต้องไปดูเขาก่อน ฮัลโหล ฮะ โอ้ย แทนที่จะลงมาบอกผมหน่อยเนาะ แทนที่จะเปิดกระจกบอกผมหน่อย อยู่ดีๆ ก็มาแทรกผมเลยอย่างนี้ แทนที่จะบอกกันหน่อย ฮะ อะไรนะ เอ๊ะ ฮะ ไม่ค่อยได้ยินครับ
ถ้าไม่ถึงมันวิ่งได้
ฮะ
ถ้าไม่ถึงมันได้น้อย วิ่งให้มันได้น้อย
น่าจะลงมาบอกผมหน่อยว่า เออ ไอ้หนุ่ม ขอเติมหินหน่อยเด้อ หินมันขาด อันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วว่าจะ เอ้า อยู่ดีๆ มาลัดคิวผมได้ไงเนี่ย ฮะ ไม่ อันนี้ผมบอกเฉยๆ นะ ผมก็ไม่ได้อะไรหรอก บอกให้ผมรู้หน่อยว่า เออ มีคนมาเติมหน่อยเด้อ ผมก็ เออ เข้าไป ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก ฮะ <laughs> ผมคิดว่าจะลัดคิว
ไม่แค่นั้นไป
เลยแค่นั้น ตายแล้ว ให้มันเน่าอย่างนั้นเลย ให้มันเน่าอยู่อย่างนั้นเลย ขับรถแรงนะ
ไปแล้ว
ฮะ
ไปอีกแล้ว
เกียร์เป็นกับเกียร์อีก
ยาใหม่มัน
ใช่ เนี่ยรถผมก็เปลี่ยนเกียร์ใหม่เหมือนกันนั่นเนี่ย เกียร์ใหม่นี่ไม่คือเลยถ้าเกียร์เดิมมันน่ะแต่ก่อนน่ะ ไม่เป็นไรไม่หลุดไม่ใส่ยากใส่ง่ายอันนี้ทุกวันนี้ใส่ยาก
ใส่ง่ายนะเกียร์เดิม
อันนี้ไปซื้อมือสองมา แต่คันนี้เขาตักดีเนาะ ตักดีไหมดีกว่า คันเมื่อก่อนไหม โอ้กำลังเลย ทำไมใส่แรงจังอ่ะ ชมนิดชมหน่อยไม่ได้เลยเนาะ ที่แรกผมมองมาว่าคันนี้ใส่ดีนะ มองมาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว ได้กี่เที่ยวแล้วครับเนี่ย
เที่ยวสอง
สอง เที่ยวสองเหมือนผมเลยผมก็เที่ยวสอง
อย่าวิ่ง
โอ้คันนี้น่าจะได้เที่ยวสามนะ
ไปจอดนอน
โอ้ย นอน
ได้ไปเที่ยวแรก
อย่านอนแม่จะได้รายได้หน่อย
ได้นอนแล้ว
ฮะ
เที่ยวสามแล้วก็ไปนอน
นี่
เที่ยวสอง
เที่ยวสอง
เช้าเลย
นี่ มาทันไหมอีกรอบหนึ่ง ไม่ทันหรอกเนาะ เขาน่าจะให้ตักทั้งวันทั้งคืนเนาะจะได้วิ่ง <laughs> วิ่งทั้งวันทั้งคืนเลย ไม่ได้อะไรมากหรอกผมแค่ทำคอนเทนต์เฉยๆ คอนเทนต์ <laughs> ลง YouTube <laughs> ไม่มีอะไรถ่ายก็ถ่ายแบบนี้เล่นๆนี่แหละ มันต้องแบบโวยวายอ่ะคนถึงจะดู ถ้าแบบ สวัสดีครับอะไรแบบนี้นิ่มๆเนิบๆไม่ได้หรอกมันต้องแบบโวยวาย <laughs> คนเขาชอบแบบนั้นเอง ผมดูข่าวนะไอ้ข่าวที่ว่าอะไร เด็กเด็กทำคอนเทนต์ตีบ้านตีพวกเครื่องซักผ้าโอ้ยคนดูเป็นล้าน แต่ถ้าทำดีๆมีสาระเขาไม่ค่อยดูก็ต้องดูแบบ โหดๆเหี้ยมๆ อันนี้ขาดกี่ตัน
700 โล
ขาดอีก700 โล เดี๋ยวเกินเขาดูนะไม่โคใส่ให้เกิน <laughs> เดี๋ยวได้มาเทอีก <laughs> เทเสร็จไปช่างเอาขาดอีก <laughs> เดี๋ยวผมรอลุ้น ฮะ ผมไม่ค่อยได้ยินเลย เป็นคนหูตึง
ทำไมติดป้ายรับคนขับรถอยู่น้อยลง
ใช่
ไม่เบอร์เลย เบอร์
คนออก
นะ
มีคนออก คนขับก็เมา เลยเท่าแกไล่ออก มีแต่คนคือเด้
ไอ้หัวเขียวเลย
ฮะ
ไอ้หัวเขียว ไอ้ดูดีเลยใช่ครับ
ดูดิ ตอนแรกไอ้นั่นเลยไอ้โอ๊ตขับ
เออไปไหนเนี่ย
ออกแล้วขับได้วันเดียวก็ออกแล้ว ผมบอกมาแล้วว่ารถพ่อแกบ้านผมอ่ะมีแต่เก่าๆเด้อ มันบอกขับได้ขับได้หมดแล้วขับได้ที่ไหน ขับได้วันเดียวออกเลย <laughs> ฮะ
ไอ้แกนมันจะซ่อมกี่วัน
อะไรล่ะ
ไอ้แกนมันจะซ่อมรถอีกกี่วัน
อีกกี่วันน่าจะวันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วมั้ง
เดี๋ยว
ครับ
เครื่องมันก็ตายอีกเครื่องควันโหงมัน
นี่
<laughs>
<laughs> มันตีนหนักเกิน ต้องให้มันถอดรองเท้าขับแล้ว สงสัยหนักรองเท้าด้วยมั้ง
38ก็ใหม่ๆเกียร์พัง
ฮะ
พัดก็รู้นะ38ก็ใหม่ๆนะ
นี่อ๋อมันขับพังถึงตัวแก่ก็ไล่ออก
แกน
นี่
ไม่ไอ้
อืม
38ก็ใหม่ๆนะ
เออไอฟูโซ่น่ะใช่ไหมไออะไรโชกุนนั่นน่ะ
อ่า
อืม
นี่ขับไป รักกันรู้หมด
<laughs> ขาด700 โล เดี๋ยวใส่ไปปั๊บเกินสักตันหนึ่ง ไปดู เกินตันหนึ่งปึ๊บ ไปเทออกเอ้าขาด <laughs> ไปเติมอีก โอ้ไอเราจะ ชมว่าแมคโครนี้ใส่ดี อ๋อ อ่ะ ตาเราแล้วทีนี้ เดี๋ยวเอาใบสั่งไปให้เขาก่อน สั่งขี้มูก <laughs> โอ้ เดินไปไงเนี่ย ของผม 47 เด้อ น่าจะคิวบ๊วยมั้งผมนี่ <laughs> รถหายเงียบหมดเลย หิน ปกติฝั่งนี้เขาจะมาสลับเอาฝั่งนี้นะ คนที่เอาหิน 300 ปั๊บ ตกบ่ายต้องวิ่งมาเอาฝั่งนี้ครับ เที่ยวสอง เที่ยวสองต้องมาเอาฝั่งนี้ แต่ถ้าเที่ยวแรกใครไปเอาฝั่งนู้น ถ้าเป็นเที่ยวสองต้องมาเอาฝั่งนี้ ถ้าเป็นเที่ยวแรกฝั่งนี้ต้องไปเอาฝั่งนู้น เที่ยวสอง เอ๊ะ เมื่อกี้ก็ยังเห็นใส่นิ่มๆ อีกนะ แต่ใส่แรงก็ไม่ว่าหรอก ขอแต่อย่าทำทรัพย์สินผมเสียหายก็พอ เออ นี่มันต้องอย่างนี้ แจ๋ว ต้องดูว่า เนี่ยหินจะ ถ้าหินเล็กอ่ะ มันจะลอดใช่ไหมลอดไอ้ปุ้งกีตรงที่ว่าเป็นรูๆอ่ะ เราต้องดูด้วยครับว่า มันจะตกไหมหรือไม่ตก ถ้าไม่ตกก็คือเราหันปุ้งกีไปใส่เลย ก็มีพี่ คนที่ขับ10 ล้อในโรงโม่เนี่ย ขับรถมิเตอร์เปล่า แกได้ให้เครื่องชูกำลัง มา2 ขวด ก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยครับที่ให้เครื่องดื่ม ขอบคุณมากมากเลยครับ เสียวดิ เสียวเลยไม่กล้าไปอยู่ในรถ กลัวเห็นกระเด็น ทีนี้ก็มาติดตาช่างบ้างครับ ตาช่างก็ติด เมื่อก่อนติดคิวกัน อยู่เต็มตรงนี้ ปกติจะไม่มีใครที่จะเข้ามาเอาหินร้อย เพราะ ราคาน่าจะราคาไม่ค่อยได้นะราคาน้อย แต่ถ้าหิน300เนี่ยราคาสูงอยู่ 85 ต่อตัน อันนี้น่าจะ 65 ต่อตันครับ เอาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ